ดูสิคะท้องฟ้า ฝนกำลังจะตกนะคะ ณ เวลานี้ ตัวแม่เองก็ต้อง รีบเดินรีบไปดูคะน้าทะเลแล้วก็รีบเดินกลับด้วยนะคะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ มาแล้วจ้า วันนี้ก็มาเดินอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวจะพยายามไปตัดเสียงลมออกนะคะ เพราะว่า จังหวะนี้ลมมาพอดีค่ะ ฝนก็กำลังลงค่ะ วันนี้ตั้งใจจะ ไปดูคะน้าทะเลนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเขต อุทยานนะคะ ก็เลยเก็บได้นะคะ แต่ว่า เราก็ต้องเก็บในปริมาณที่พอดีเนาะ ไม่เอาเยอะเกินไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางก็ ค่อนข้างชันด้วยค่ะ คะน้าทะเลเขาจะ เกิดอยู่ในที่หลบๆหน่อยนะคะ คือ ชายทะเลก็จริงค่ะ แต่ว่ากว่าจะไปถึงเราก็ต้อง เดินข้ามภูเขานะคะ ประมาณ สามลูกค่ะ กว่าจะไปถึงนะคะ ยังไงก็เดี๋ยว เราไปดูกันค่ะ เวลาค่ะวันนี้ ฝนกำลังมา หยดย้อยมาแล้วค่ะ คุณยายกับขาไม่ค่อยดีเด้อ ได้กระใจรัก
เข้าใจยายในเด้อหลานเอ้ย
มันสิพาผู้เฒ่าไปเก็บผัก ใกล้ถึงแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราต้องเดินข้ามภูเขาประมาณสามลูกค่ะ เส้นทางก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอให้ดูได้ทุกช่วงนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ฝนก็เพิ่งหยุดตกค่ะ เพราะฉะนั้น ภูเขาก้อนหินนี้จะลื่นมากนะคะ เวลาที่ เชื้อราบนภูเขาโดนความชื้นนะคะ เขาจะลื่นค่ะ เราต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ เรามาถึงชายทะเลแล้วค่ะ โอ้โห น่าลุ้นมากเลย โตหรือยังเนาะ ไปดูด้วยกันค่ะ ตัวเองก็ จำทางขึ้นไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ไงเราลองปีนนี้ดูแล้วกันค่ะ อุ๊ย <laughs> ซิปแตก โอ๊ย ไปต่อค่ะ มาถึงแล้ว สูงมากเลยค่ะ ดูสิคะ โอเค โอ้โห ทางลงนะคะ ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้ยแม่จ๋า โอ้ย มีไหมเนาะ โอ้ย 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 ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ อุ้ยมีค่ะ ดีใจ ดีใจ ดีใจมากเลยค่ะ เจอแล้วนี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน